นี่นะมันนี่แหละเขาเหยาะใส่เสื้อ
มันจะ
เปียกแม่นบ่
เออ มันฮ้องไห้เจ้าอยู่ ตะคามปีเกือกนำมา
อยากละ
อลิสนั่งลง
เดี๋ยว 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 เบิ่ง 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 จะฟ้าวถกไปขานะ ที่ไปใช้บัดนี้
ตัวที่อือ เอือ น้ำลาย
เบิ่ง ไปใส่ตัวนั่น เอาไปให้ตัวนั่น อย่ามาไกลตัวนี้ เออ เอาให้ตัวที่นอนกิน
เออ แม่อุ๋ย เมื่อกี้ดูแย่จมูกมัน ตาคะ เมื่อกี้ดูแย่จมูกมัน
จะไปแง่เอาใส่ปากมันนั่น
มันแย่ตรงไหน
เอาเข้าปาก
มันก็ง้างมือหนูสิ
ดู ดูนี่ ให้ตาให้ดู นี่ดิ นี่ดิ มันเขิน
เอาอันนี้มา
มาพี่ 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 มาบอกว่าพี่ มา มา มานี่ ลุกขึ้น เออ มาจะนี่กัดขามันเถอะ มันลุก เออ เอาอยู่นี่สิ เอา นั่งอยู่เนี่ย เอา กินบักหำน้อย